พี่นิยมเอ่ยนะคืนนี้ คนไหนเดินทางกลับไป ขอให้ทุกท่าน จงโชคดี หวังว่าเราคงได้เจอกันอีกคืนหน้า เราคงได้เจอกันอีกคืนหน้า อย่ามีคืนไหนว่าคืนนี้ เจ้าภาพเสียน้อยให้ได้มาก เจ้าภาพเสียน้อยให้ได้มาก ของที่รักให้ได้มา ให้ท่านสนุกสุขอุรา โรคภัยอย่าได้มี ภัยอย่าได้มี ทั้งทองทั้งเงินก็อย่าเนอได้เมิน เอ่ยในเมื่อ เหมือนยังปลาไหลมันว่ายบึงไปหาหนอง ว่าหาบึง พี่พนมเมยเสร็จจากทอดกฐิน ให้พายาไว้ท่านถูกรางวัลที่ 1 สักสี่ใบว่าใบ โอ้ แต่ว่าเอาแค่สี่ใบไปเถอะเนาะ เนาะ พี่นมเนาะ เอาแค่สี่ใบก็พอเนาะ ถ้าห้าใบมันจะมีปัญหา
สี่ใบก็ใบละ
เนาะ
รางวัลที่ 1 เนาะ
ถ้าห้าใบ 30 ล้านแล้วจะได้ทิ้งกับเมีย
เอารางวัลที่ 1 อะนะ
40 ล้านก็พอจะได้แค่
ขอสามตัวกลางก็พอ
เนาะ
อู้ เอาไปทำอะไร
ให้พาพี่น้องถูกรางวัลที่ 1 สักสี่ใบว่าใบ ครูมีนี่ก็ให้รวยนะ พี่นิคมจ๋า พี่น้องจ๋า ไม่ว่าเสียแต่ว่าคนไหน ตลอดทนายใหญ่ ก็เป็นเศรษฐีมั่งมีอีกคน ตลอดเจตูไปเป็นเศรษฐี
ไม่เอา ไม่อยากเป็นเศรษฐี
อ้าว ทำไมเหรอ
อยากได้ผู้ชาย จัดไป
อู้
อยากได้ใหญ่ๆ ยาวๆ
อู้
เย้ เอาหม้อเพลงโคราช เอาดิ จัดไปเลย ร้องไปเลย เอาคนหลังน่ะ
แต่ว่านี้ฉันให้พรทุกคืนนาเจตูจ๋า ไม่ว่าเสียแต่ว่าคืนไหน เจตูจะนอนที่ไหน ให้มีผู้ชายนอนนำไปทุกทุกคืน เน
โอ้ย สุดยอดเลย ไม่เอารางวัลที่หนึ่ง เอาผู้ชายอย่างเดียว
พอเสร็จจากงานทอดกฐินแล้ว ขอให้พี่น้องเจ้าภาพทุกคนที่ถูกหวย